วันนี้นะคะก็จะให้ดูว่าหลังจากที่เอาผลโกโก้ที่เอาเนื้อในของมันนะไปหมักแล้วประมาณห้าวัน เสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่แทนแทน สี่ลูกใหญ่ๆก็จะได้เม็ดแบบนี้ค่ะ เม็ดโกโก้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เผื่อมีคนอยากดูนี่ค่ะ ตึ้ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จืด เม็ดแบบนี้เลย นะคะ เม็ดนี้พอได้เสร็จได้เม็ดมันมา ตึ้งเดี๋ยว ให้ดูค่ะ เม็ดเล็กๆแบบนี้ ตึ้ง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  อ้าวไม่เห็น ได้เม็ดแบบนี้นะคะเนี่ย แบบนี้เล็กๆนะคะ เราก็ต้องเอาไปคั่วหรือเอาไปอบก่อน แล้วค่อยมากระเทาะเอาเม็ดที่อยู่ข้างในมันไปบดเพื่อให้เป็นผงโกโก้ค่ะ โอกาสหน้าเดี๋ยวตากแห้งก่อนนะคะ ตอนนี้เพิ่งตากได้ไม่กี่แดดเองนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เยอะแยะ ตึง นี่ค่ะ เม็ดแบบนี้เลย กว่าจะได้เป็นโกโก้ที่เรามาทำช็อกโกแลตก็ ใช้เวลานานอยู่นะคะ